วันนี้ก็มาพบกับ RBTC TRICKS นะครับในเรื่องของการเล่นลูกด้วยศีรษะ เป็นการเล่นลูกแบบไหน เดี๋ยวไปดูกันครับ
ลื่นถลายนะ รับไม่ได้ครับ โอ้โห เอาละจ้ะ เปิดหัวมาตอนนี้เราเก็บไปก่อนครับสองแต้ม นี่คือรอบตัดเชือกนะ มาดูภาพช้าลูกนี้ เจ้ากล้วยฮะ บ่งไว้ลูกนี้
งั้นตอนนี้ทีมไทยได้ล็อกลูกนี้ โอ้ ลูกนี้ใช้ตีหัวทัดบล็อกแล้วลงในแดนของเวียดนาม โอ้มีการขอ challenge เน็ตจากเวียดนามนะครับ โอ้ขึ้นบล็อกหลังโอกาสที่จะ over
ก็วันนี้นะครับจะเป็นการเล่นลูกด้วยศีรษะ ต้องบอกว่าตอนนี้เด็กอายุยังประมาณ สิบสอง นะครับ สิบสอง สิบสาม สิบสี่ นะครับ ซึ่งต้องบอกว่าการใช้ศีรษะนี้จำเป็นมาก บางครั้งจะมีลูกที่ชงล้นมานะฮะ เราสามารถใช้ศีรษะหม่งเป็นคะแนนได้เลย โดยที่ไม่ต้องมาเปิด หนึ่ง สอง สาม แล้วเตะ นะครับ ก็ดูจากลูกที่เขาชงมาสามารถเล่นหัวแล้วก็ใช้วิธีการเล่นศีรษะเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าเราจะมีวิธีการฝึกยังไงครับก็สำหรับทริคการเล่นศีรษะในวันนี้นะครับ ก็จะเป็นการหม่งนะครับ เป็นลูกที่ชงล้นมา ก็หม่งได้ เป็นลูกที่ชงมาชิดตาข่ายเราก็หม่งได้ แต่วิธีการฝึกนะครับ เราง่ายๆนะครับ ต้องบอกว่าน้องๆอาจจะมีพื้นฐานมาขั้นหนึ่งแล้วนะครับ ซึ่งมาดูว่าผมจะใช้ตรงไหนของศีรษะหม่งนะเอาง่ายๆก่อนนะครับ จับตะกร้อง่ายๆนะตรงนี้นะฮะยืนง่ายๆนะมองตาต้องมองตะกร้อตลอดนะฮะห้ามหลับตานะส่วนมากเด็กๆจะหลับตานะครับ ให้มองตะกร้อ อันนี้ผมจะโยนง่ายๆนะครับ โอเคแค่นี้ครับ ง่ายๆนะครับ โยนขึ้น นี่ฮะนี่จะเป็น ด้านข้างของศีรษะคือตรงนี้นะครับ ไม่ใช่ตรงนี้ ส่วนมากบางทีเด็กจะหันอย่างนี้ แล้วก็ฟาวนะครับ นี่ใช้วิธีการ หันข้าง เหมือนเราจะขึ้นบล็อกนะฮะ นะง่ายๆนะครับ โยนง่ายๆ แล้วก็ตีนะฮะนี่ฮะมองตะกร้อตามอง ให้เด็กๆฝึกยังไม่ต้องยากมาก เอาแค่นี้ก่อน นะฮะให้รู้สึก วิธีการตีก่อนนะฮะว่าโดนตรงไหนของศีรษะ อ่า นะครับ อันนี้เป็นขั้นตอนที่หนึ่งก็เดี๋ยวไปดูขั้นตอนที่สองผมจะจำลองสถานการณ์จริง มีอยู่สองกรณีที่ผมบอกเมื่อกี้หนึ่งลูกที่คู่ต่อสู้ชงล้นมาแล้วเราใช้ศีรษะสองลูกที่ฝั่งฝั่งเราทีมเราชงมาใกล้ตาข่ายเราใช้ศีรษะ เดี๋ยวพาไปดู ลูกที่ชงล้นมาก่อนแล้วผมจะใช้ศีรษะ อ่ะง่ายๆนะครับมองตะกร้อ นะครับ มองตะกร้อนิดเดียวนะฮะอ่ามองตะกร้อนะ วิธีการหม่งนะครับ ไม่ต้องหันหน้าไปอย่างนี้นะครับบางทีอาจจะฟาวได้นะฮะแล้วเวลาเรายืนนะครับอย่างนี้ครับเราหม่งเสร็จเราวิ่งไปอย่างนี้จะทำให้ไม่ฟาวครับ เอาง่ายๆนะครับนี่ทริคง่ายๆก่อนนะครับเอาชงล้นมานะครับตีเลยครับไม่ต้องรอนะใช้วิธีการตีหัวเลยนะครับ ไม่ต้องเสียเวลาเปิดนะครับอ้าวมาจำลองฝั่งนี้นะครับเมื่อกี้ฝั่งด้านชงล้น อันนี้ฝั่งตัวเองฝั่งทีมตัวเองชง โอเคชงนี้ใกล้ตะข่ายนะครับลูกใกล้ตะข่าย คล้ายกันนะครับคล้ายกัน นะครับ นิดเดียวนะครับ นะใช้ด้านข้างนิดเดียวนะครับ มองตะกร้อนะอย่าหลับตานะฮะอย่าหลับตา นะฮะ นะเนี่ยนี่ก็ง่ายๆครับเป็นคะแนนเหมือนกัน นะบางครั้งมันไม่สามารถ เตะได้นะครับไม่สามารถที่จะเตะได้หรือแตะหยอดทันลูกมันต่ำเราใช้วิธีการเล่นลูกด้วย ศีรษะง่ายๆเลยนะครับ นะฮะนี่คือ อ่า ขั้นตอนในการฝึกนะครับเมื่อกี้นะฮะผมได้เป็นตัวอย่างในการฝึกไปแล้วนะวันนี้เดี๋ยวเราจะเอาน้อง Academy อ่ะเชิญน้องฟักแฟงนะครับกับ น้องเจนนะครับฟักแฟงกับน้องเจนนะไม่ได้มานาน <laughs> อ้าวนะครับเราเป็นคนโยนเองโยนเองก่อนเอาง่ายๆเหมือนที่โค้ชทำ ยืนตีเนี่ยลองดิอ่ะลองอ่ะ อ่ะ อ่ะฟักแฟงอ่ะอ่ะโยน อ่าอ่าอ่าเจน ไปเดินไป เออด้านข้างเอาด้านข้างเมื่อกี้โค้ชบอกแล้วนี้ด้านข้างเอออ่าลองลองด้านข้าง อ่า อ่าอ่าทีนี้ฟักแฟงลองโยนแล้วกระโดดดิ โยนแล้วกระโดด อ่าอ่าอ่าเจนด้วยเจนด้วย อ่า อ่าเออเยี่ยมมากอ่าลูกหนึ่งอีกลูกหนึ่ง อ่า อ่า โอเคอ่าตัวอย่างและแบบฝึกที่ผมได้ฝึกไปนะครับเดี๋ยวมาดูน้องฟักแฟงกับน้องเจนอันนี้คือตะกร้อต้องสัมผัสตรงนี้นะครับนะต้องสัมผัสตรงนี้นะกระโดดขึ้นมาแล้วตะกร้อสังเกตนะครับเนี่ยโดนตรงนี้นะอ่าเดี๋ยวให้น้องฟักแฟงกับน้องเจนลองอ้าวให้โยนเองก่อนอ่าลองเหมือนทำเหมือนเมื่อกี้ ปึ๊บเออโดนตรงไหนโดนโดนโดนตรงที่โค้ชบอกไหมอ่าลองลอง เออนะลูกมันจะหมุนมุดลงฮะ ลูกมันจะมุดลงนะสังเกตนะครับแล้วถ้าเราหันข้าง มันจะไม่ฟาวนะครับมันจะไม่ฟาว นะถ้าเวลาเราเสียหลักเราเดินไปข้างหน้าได้นะครับอ่าลองใหม่ อ่าลอง อ่า อ่าโอเค เมื่อกี้อ้าวรู้จุดสัมผัสแล้วใช่ไหมอ่ารู้จุดสัมผัสทีนี้เราจะจำลองนะฮะสถานการณ์จริงซึ่งผมได้บอกไปแล้วว่ามีอยู่สองสถานการณ์ก็คือหนึ่งนะครับลูกที่ชงล้นมาเราใช้ศีรษะตีกับสองลูกที่ฝั่ง ทีมเราชงมาชิดตะข่ายเราต้องฝึกตีนะเดี๋ยวโค้ชจะไปโยนฝั่งล้นตะข่ายให้มงก่อนนะตาต้องมองตะกร้อแล้วโดนจุดสัมผัสนะเดี๋ยวเราไปชมกันครับว่าน้องๆ ฟักแฟงกับน้องเจนจะเป็นยังไงไปดูครับ ไป อ่านะฮะ โยนได้หลายๆจุด ครับมองมองมอง เยี่ยมมากข้าง โดดโอเคเยี่ยมมาก สวยมากครับลูกนี้ เยี่ยมมากเนี่ยง่ายๆนะฮะบางทีอาจจะเป็นลูกที่ เอาครับก็ สำหรับ RBTC TRICKS ในวันนี้นะครับก็เป็นการฝึกนะครับเล่นลูกด้วยศีรษะนะฮะโดยเงื่อนไขก็คือเป็นลูกที่คู่ต่อสู้ชงล้นมาแล้วเราตีและฝั่งทีมของตัวเองชงชิดตาข่ายแล้วเราใช้ศีรษะนะครับนะก็เป็นการแก้ไขสถานการณ์แล้วก็สามารถเป็น พลิกเกมได้นะครับแล้วก็ไม่ต้อง มีหลายขั้นตอนมงลงเลยเป็นคะแนนเลยนะครับง่ายๆก็ฝากติดตามนะครับ RBTC TRICKS นะฮะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้ ทีมนะฮะ มังกรจิ๋วนะครับน้องๆ Academy สโมสรตะกร้อราชบุรีครับวันนี้ขอขอบคุณครับ